สวัสดีครับทุกคนผมฟิล์มนะครับผมเป็นไงบ้างทุกคนสบายดีไหมผมสบายดีแล้วคุณสบายดีไหม ใช่สบายดีผมก็สบายดีแล้วคุณก็สบายดีหรือผมไม่สบายแต่ความจริงผมสบาย คุณก็สบาย ดี ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็กลับมาแล้ว <laughs> เอาทุกคนวันนี้เราจะมาทำอะไรกันวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูเขาเรียกว่าของรักของหวงของผมเลยนะครับผมอันนี้นะครับผมก็เป็นของที่แบบว่าผมแบบรักมากๆเลยนะครับก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูนะผมจะพาเพื่อนมาดูคลังการ์ดเกมของผมนั่นเองเพื่อนๆก็วันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูการ์ดเกมของผมนะครับที่ผมซื้อเอามาเล่นซื้อเก็บไว้ใช่ซื้อมาเล่นซื้อมาเก็บไว้นะครับผมก็จะมีอะไรบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับผมก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ผมสักหนึ่งทีกดยังแล้วคนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือคนที่ดูผมแต่ไม่ได้กด Subscribe ก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผมงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันดีกว่านะครับว่าการ์ดเกมที่ผมมีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับไปดูกันเลย ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูอันนี้ก็เป็นกล่องใส่การ์ดของผมนะครับนี่อันนี้ก็เป็นรูปลายของโฮโลไลท์นะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นสาวๆ VTuber นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกล่องการ์ดเนี้ยมันมีการ์ดอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็มี clan อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า หลายคนสงสัยว่า clan คืออะไร clan ใช่ที่เป่าหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผม clan ก็คือมันเป็นแบบว่ากลุ่มนะกลุ่มของการ์ดอย่างเช่นอัศวินดำอัศวินขาว มังกรไฟมังกรสายฟ้า deck นางเงือก deck โจรสลัด deck นินจา deck อะไรก็ว่าไปนะครับผมนั่นแหละที่ผมเล่นน่ะส่วนมากเล่นจะเป็นการ์ดแวนการ์ดภาค V นะครับผมคือมันมีหลายภาคนะแวนการ์ดอ่ะมันเริ่มต้นก่อนว่าแวนการ์ดจะมีภาคแรกภาคที่เรียกว่าอะไรอ่ะผมเรียกว่าภาคธรรมดาแล้วกันนะภาคธรรมดาใช่ไหมภาคธรรมดาเสร็จก็เป็นภาคของเบรกไลท์ป่ะเบรกไลท์เสร็จก็เป็นลิงโจ๊กป่ะไม่รู้อะลิงโจ๊กแล้วก็ไปลีเจียนวะ <laughs> จำอะไรไม่ได้ลีเจียนเสร็จแล้วก็ขึ้นภาค G ใช่ไหมที่มีเกรด4มาแบบ stride ได้ใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่คือภาคนั้นอะผมเล่นภาค G แล้วก็แบบเลิกเล่นไปเพราะว่ามีรุ่นพี่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแวนการ์ดเนี่ยมันจะรีจักรวาลรีจักรวาลก็คือแบบก็คือตั้งแต่ภาค 1 ถึงภาค G ใช่ไหมมันจะเริ่มใหม่ตั้งแต่ภาคแรกเลยภาค G ปัจจุบันเนี่ยจะรีใหม่เป็นภาคแรกเลยแล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็เป็นภาค V ใช่ไหมก็คือผมเลิกเล่นภาค G ไปแล้วก็รอภาค V มานะครับผมรอเวลา 2 ปีเลยทีเดียวผมเล่นตั้งแต่ป .6 แล้วก็ตอนนี้ก็ม .5 รอกี่ปีนะ 2-3 ปีเนี่ยจำไม่ได้ก็ตอนนี้ก็ม .5 แล้วทุกคนโอ้โหมันผ่านไปไวเหลือเกินม .5 และสุดภาค V ก็มานะครับผมแล้วเขาก็ประกาศรีจักรวาลนะครับผมอันนี้คือฝั่งญี่ปุ่นเขารีจักรวาลมาแล้วนะแต่ฝั่งไทยขยังนะครับเพราะว่าไทยมันจะตามญี่ปุ่นอยู่2ปีใช่ไหมตามที่ผมรู้มานะครับผมตามอยู่2ปีแล้วภาคใหม่นะก็ชื่อว่าภาค Overdress นะเดี๋ยวจะพูดกันอีกทีหนึ่งแล้วผมก็มี deck Overdress ด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเราค่อยดูอันนี้ก่อนดีกว่าเรามาดูกันนะครับว่าผมเนี่ยมี clan อะไรบ้างนะมาเริ่มจาก clan แรกเลยดีกว่านะครับผมนี่ภาควีนี้เป็นอะไรกันฮึบอุลตร้าแมนทุกคนอันนี้ก็เป็น เป็น clan Live Action นะครับผมนี่เห็นไหม Live Action คือ clan ดูตรงไหนนี่ clan ดูตรงนี้เห็นไหมเขาจะเขียนว่า Live Action โอเค อันนี้ก็จะเป็น deck อุลตร้าแมนนะครับผมอันนี้ก็ซื้อต่อจากเพื่อนมานะครับที่ผมตัดสินใจซื้อมาเพราะว่ามันแบบน่าเล่นดีน่าเล่นนะใช่ใช่แบบซื้อมาแก้ขัดอะไรประมาณนี้อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะแบบ คืออาจจะแบบว่าไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะครับเพราะว่าอันนี้ deck ก็จะจัดใครจัดมันอะไรก็ว่าไปแล้วแต่อันนี้ก็เป็น clan list เพื่อนของเพื่อนผมนะผมไปถาม list เพื่อนมาอะไรประมาณนี้แค่นี้ก็สนุกดีครับทุกคนใครที่ชื่นชอบในอุลตร้าแมนก็ลองไปหาเล่นดูได้นะครับผมสนุกดีนะโอเค clan ต่อไปนะครับก็จะเป็น clan แรกเลยนะครับผมที่ผมซื้อมานะซื้อมา deck แรกเลยของภาค V นะเดี๋ยวเราต้องเอาตัวหลักมาให้ดูตัวหลักหล่อเท่ deck นี้คือเขาบอกว่าใครเล่นก็คือหล่อเท่ทุกคนนะครับผมโดยเฉพาะผมหล่อเท่มากกว่าใคร เท่เกินอันนี้นี่ clan นี้นะครับมีชื่อว่า Dimension Police นี่อันนี้ clan นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับหุ่นยนต์นะนี่เห็นไหมใครที่แบบว่าชื่นชอบเกี่ยวกับหุ่นยนต์กันดั้มอะไรประมาณนี้ใช่ใช่มันจะประมาณนี้นะทุกคนนี่ นะมันเป็นรู้สึกจะเป็นหุ่นยนต์อวกาศนะเอ้ยทุกคน นิ้วผมมันไม่เกี่ยวกับ sleeve คือ sleeve อันนี้มันก็ไม่ค่อยดีนะ sleeve คืออะไร sleeve คือหลับหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับผม sleeve ก็คือเอาออกมาให้ดูนี่ ซองใส่การ์ดเนี่ยไม่เรียกว่า sleeve นะครับผมใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อที่เราจะป้องกันไม่ให้การ์ดมันเสียนะถ้าเกิดคิดดูนะถ้าเกิดเราเล่นแบบอย่างเงี้ยเล่นเปล่าๆอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแบบเอาไปเล่นมันก็แบบการ์ดมันก็จะแบบเก่าอะไรประมาณนี้นะเราต้องดูแลการ์ดด้วย แล้วผมไม่ได้ดูแล sleeve <laughs> คือมันจะมีซองคุม sleeve อีกทีหนึ่งนะครับก็คือมีการ์ดการ์ดใส่ใน sleeve ทีนี้ sleeve ก็ต้องใส่ซองคุม sleeve อีกทีหนึ่งนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะแบบ ไม่ให้ sleeve ของเราเสียด้วยนะ deck นี้นะจะเน้นแบบพลัง power ที่แบบรุนแรงมากแล้วก็จะมีแบบว่าค่า critical ที่แรง critical คืออะไรคือ vanguard เราอะเวลาเราเล่นใช่ไหมใครที่ครบ6 damage ก็คือว่าสมมติโดนตีปุ๊บ1 damage ใช่ไหม damage ก็จะแบบเสียตาม critical นะครับผมสมมติ van ตัว vanguard ของเราใช่ไหมมี1 cri ก็โดนไป1 damage vanguard เรามี2 cri ฝั่งตรงข้ามก็ต้องโดนไป2 damage นะครับซึ่งใครที่มีครบ6 damage ก่อนก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปนะครับผมก็ซึ่งในนี้มันปั๊ม cri ได้ทุกคนแรงมากแล้วก็ตีได้แบบ2รอบคนนี้2คนนี้นี่2คนนี้เห็นไหมก็จะมีสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติไดยูชา คนนี้แล้วก็จะมีคนหนึ่งก็คือสุดยอดหุ่นยนต์ต่างมิติเกรดไดยูชานะครับผมซึ่ง2คนนี้เอามา combo กันแรงมากแล้วก็ deck นี้ก็คือสนุกมากๆเลยทุกคนก็การนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคงั้นเราไปดู deck ต่อไปนะครับนี้เป็น deck ที่ผมชื่นชอบมากๆนะครับผมคือชอบตั้งแต่ภาคนู่นแล้วภาคแบบภาค G ภาคตั้งแต่เริ่มต้นแล้วก็ว่าได้นะครับผมก็คือ clan นี่เอ้า clan ไหนเรา clan นี้ clan ไหนเราเพื่อนยังไม่เห็นเลยนี่นะครับผมร่างเอาตางผม Blaster Dark นะครับผมนี่ ให้ดู เห็นไหมอันนี้ clan ชื่อว่า Shadow Paladin deck นี้นะก็จะเป็น deck เกี่ยวกับอัศวินมืดนะครับผมซึ่งผมชอบแนวอะไรที่แบบว่าแบบความมืดตัวโกงอะไรประมาณนี้ก็มันเท่อะมันเท่มันเท่ทุกคนไม่รู้ว่ามีใครชอบมันผมป่ะนะ clan นี้นะถ้าเกิดใครชอบมันผมก็ลองคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมอ่ะโอเค deck นี้ก็จะเน้นแบบว่าฆ่าเพื่อนตัวเองแล้วก็ให้แบบตัวเองแบบมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ deck นี้ก็สนุกดีครับเป็น clan ที่3ซึ่งตอนนี้มันออกมาก็คิดว่าภาคนี้แต่แบบจะซื้อไม่เยอะนะก็คิดว่าจะซื้อแบบเบาๆหน่อยแต่ผมก็รอเมอร์มิด้าผมอยู่นะครับเมอร์มิด้าคืออะไรเมอร์มิด้าก็คือ clan นางเงือกนั่นเองนะซึ่งน่าเล่นมากๆเลยทุกคนอ่ะต่อไปนะการ์ดที่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูนั่นก็คือการ์ด บัดดี้ไฟ ผมว่าหลายๆคนคงจะเล่นบัดดี้ไฟอันนี้นะนี่บัดดี้ไฟผมเพิ่งซื้อมาเมื่อ2วันก่อน deck ที่ผมเล่นก็คือธงนี้ธง Star Dragon World นี่นะครับผมนี่ก็เป็นบัดดี้ของผม เขาชื่อว่าอะไรเนี่ยเขาชื่อว่ามังกรทำลายสวรรค์ Cross a c o l o g i a นี่นะครับผมเท่มากอันนี้สุ่มหลังกล่องได้สีทองสวยดีนะครับผมซึ่งการนี้มันจะมีขนาดใหญ่กว่าแวนการ์ดนะครับผมแล้วก็ sleeve ก็เป็นโนเอลนะครับน่ารักดี <laughs> ที่ซื้อมาเพราะว่าอยากเอาไปเล่นกับน้องๆนะครับผมคือความจริงอะแวนการ์ดใช่ไหมเราอยากไปเล่นกับคนในโรงเรียนใช่ไหมแต่แบบในโรงเรียนเราไม่ค่อยมีใครเล่นอะนอกจากเพื่อนอะคือแบบเข้าใจไหมว่าอยากแข่งกับคนอื่นที่มันไม่ใช่เพื่อนเราอะอยากแข่งกับคนอื่นในโรงเรียนดูแบบเป็นน้องเป็นรุ่นพี่อะไรเราก็อยากเล่นแต่แบบว่าไม่ค่อยมีใครเล่นหรือไม่มีเลยไม่รู้นะภาค V เนี่ยไม่มีใครเล่นเลยส่วนมากจะมีภาค G หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันส่วนอันนี้ก็เป็นอะไรของ บัดดี้ไฟท์ ทุกคนนี่ซึ่งแน่นอนครับทุกคนที่เล่นการ์ดก็จะมีอะไร <laughs> นี่คือการ์ดที่ไม่ได้ใช้นะครับไม่แน่ว่าอนาคตอาจจะใช้ก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันคือแวนการ์ดอะไรผมก็แบบเยอะจัดเยอะมากเลยนะครับผมอ่ะทุกคนการ์ดต่อไปที่ผมจะภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือการ์ดญี่ปุ่นเอง นี่ก็คือการ์ดแวนการ์ดภาค Overdress นะครับผมนี่เป็นภาษาญี่ปุ่นซึ่งอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าไปอ่านแปลมาก็จำได้นะครับผมเรื่องเรียนนี้จำไม่ได้เท่านี้เลยนะครับผมเศร้ามากเลยนี่ก็คือเป็นตัวหลักของสีที่ผมเล่นนะคือแวนการ์ดภาค Overdress ใช่ไหมที่มันเปลี่ยนใหม่เลยก็คือมันจะมี ride deck นะครับผมอันนี้กองการ์ดใช่ป่ะอันนี้ ride deck ก็คือแบบจะอยู่นอกกองการ์ดเราสามารถเอานอกกองการ์ดเนี่ยเอามา ride ได้เลยโดยที่เราแบบไม่ต้องกลัวที่จะแบบ skull gauge skull gauge ก็คืออะไร skull gauge ก็คือไม่มีการ์ด ride อะไรก็คือเราแบบไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีการ์ด ride อะไรอย่างเงี้ยก็ดีข้อดีของภาค Overdress ก็คือตรงนี้แล้วก็แล้วภาคนี้มันก็จะมี trigger มาใหม่ใช่ป่ะ trigger มาใหม่ในที่นี้ก็คือ over trigger มันจะบวก100 ล้านโอ้โหซึ่งแบบบวกพลังเยอะมากเลยแต่ว่ามันใส่ได้แค่ใบเดียวนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอก็แบบสามารถปิดเกมได้เลยถ้าเกิดเจอหลังเกมนะไม่ได้เจอแบบต้นเกมอะไรประมาณนี้นะแวนการ์ดสีเขียวที่ผมเล่นนะทำไมถึงเป็นสีเขียวทำไมไม่เรียกว่า clan ละ clan ทั้งหมดอะ clan ของแวนการ์ดทั้งหมดอะมันมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ20 30จำไม่ได้ว่ามีกี่ clan นะนั่นแหละมันจะยุบหมดเลยมันจะยุบ clan หมดเลยทุกคนมันจะกลายเป็นสีแทนมันก็จะมีสีแดงสีเหลืองสีขาวสีเขียวแล้วก็ สีม่วงแล้วก็จะมีสีชมพูอีกสีหนึ่งนะก็น่าเล่นแต่ว่าน่าจะแพงมากเลยทุกคนโอเคครับเพื่อนๆเรามาพูดถึง skill ของแมกโนเลียกันดีกว่านะครับผมก็คือสีนี้สีเขียวที่ผมเล่นนะครับเป็นประเทศสโตนเกียร์นะก็ deck นี้มันจะเกี่ยวกับเผ่าสัตว์นะครับผมก็จะมีแบบว่าพวกสัตว์น่ารักมากมายนี่นะครับผมนี่ก็มีการ์ดฟอยสวยมากเลยผมชอบการ์ดฟอยญี่ปุ่นมากเลยทุกคนเพราะว่าแบบมันแบบระยิบระยับแบบสวยกว่าของไทยนะครับผมแล้วก็มี over trigger ที่บวกพลัง100ล้านนะครับผมโอเคใช้ได้แค่ใบเดียวนะความสามารถของ deck นี้นะครับก็คือทำให้แถวหลังนะครับสามารถโจมตีได้นะปกติมันจะมีแค่ช่องซ้ายกลางขวานะครับที่ตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับแต่ว่าด้วย skill ของแวนการ์ดนะครับด้วย skill ของน้องเกสะเนี่ยก็คือทำให้แถวหลังสามารถโจมตีได้นะครับผมจากปกติตี3ทีก็กลายเป็น4ทีอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็คือ skill ของสีเขียวนะครับที่ผมเล่นนะก็มีแค่นี้ใช่ deck นี้จะเน้นแบบเกมเร็วนะเน้นต้นเกมอะไรประมาณนี้โอเคเพื่อนๆครับและนี่นะครับผมก็คือของสุดรักสุดหวงของผมนะครับผมนั่นก็คือเกมการ์ดนั่นเองนะความจริงก็อยากจะเล่นแบบเกมการ์ดให้มันเยอะกว่านี้นะครับผมหมายถึงว่าอยากเล่นแบบหลายๆค่ายนะอยากเล่นแบบหลายเกมเช่นตอนนี้ที่ผมเล่นใช่ไหมก็มีแวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟท์ใช่ไหมครับก็ใจจริงก็อยากจะเล่นโปเกมอนด้วยนะครับผมแล้วก็ Evidence อันนี้ Evidence เป็นการ์ดเกมของคนไทยนะครับผมก็น่าเล่นมากๆเลยนะถ้าเกิดนะครับสนใจที่จะส่งของมาให้รีวิวนะครับการ์ดเกมก็ส่งมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้อย่างดีเลยนะครับผมโอเค หาสปอนเซอร์สวยโอเคเพื่อนๆนี่นะครับก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับผมเป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆชอบกันไหมครับถ้าเกิดชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับเพื่อนๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เจอกันเดือนหน้าสิ